ไปดูที่โคราชกันบ้างนะครับสถานการณ์น้ำที่โคราชนะครับก็นะฮะจังหวัดนครราชสีมานะครับยังมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ทั่วทั้งจังหวัดเลยทำให้ระดับน้ำจากหลายพื้นที่ไหลลงสู่ลำตะคองนะครับผู้ว่าโคราชก็สั่งผันน้ำผ่านเมืองเพื่อเร่งไม่ให้เกิดผลกระทบและช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อนให้เร็วที่สุดนะครับ โดยทั่วทั้งจังหวัดของนครราชสีมานะครับยังคงมีฝนตกลงมาในพื้นที่ส่งผลให้ลำน้ำมูลเอ่อล้นตลิ่งนะครับเข้าท่วมพื้นที่หมู่บ้านที่อยู่ติดกับลำน้ำมูลระดับน้ำสูงประมาณ 30-50 เซนติเมตรนะครับแต่บางจุดครับก็มีระดับที่สูงกว่า 1 เมตรชาวบ้านที่มีบ้านเรือนที่ติดกับลำน้ำมูลก็เรียกว่ายกสิ่งของนะเครื่องใช้ต่างๆหนีขึ้นบนที่สูงหมดแล้วนะครับรวมทั้งขนย้ายสัตว์เลี้ยงไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยซึ่งขณะนี้นะคุณผู้ชมทางอบต.ในเมืองอำเภอพิมายนะครับก็ได้นำเต็นท์เนี่ยไปกางบริเวณที่ริมถนนทางเข้าหมู่บ้านนะครับวังกลุ่มเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่อยู่บ้านไม่ได้ก็เรียกว่าหนีน้ำขึ้นมาอยู่บนถนนแทนนะครับขณะเดียวกันครับสถานการณ์ลำดับน้ำในลำตะคองครับที่ไหลผ่านตัวเมืองโคราชนะครับล่าสุดทางเทศบาลโคราชได้ปักธงสีเหลืองทั้งหมด 7 จุดเป็นการแจ้งเตือนประชาชนนะครับตลอด2ฝั่งลำตะคองนะครับให้ระวังน้ำท่วมประกอบไปด้วยนะครับที่สะพานมิตรภาพซอย 4 ครับสะพานหมู่บ้าน VIP สะพานโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับชุมชนทุ่งสว่างสาลาลอยสะพานถนนสุรนารายณ์นะครับชุมชนเกาะลอยสำโรงจันทร์และชุมชนไนท์บ้านเกาะพร้อมกับให้ผู้นำชุมชนนะครับแจ้งให้ชาวบ้านเนี่ยเก็บข้าวของมีค่าขึ้นที่สูงแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ขณะที่ มณฑลทหารบกที่ 21 นครราชสีมาครับได้นำกำลังทหารกว่า 50 นายช่วยกันเร่งจัดทำกระสอบทรายนับหมื่นกระสอบไปวางเป็นแนวกั้นน้ำนะครับเพื่อป้องกันน้ำจากลำน้ำลำตะคอง เข้าทะลักท่วมพื้นที่ในเขตเทศบาลนครราชสีมาครับส่วนที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาครับเจ้าหน้าที่จากกองพันทหารช่างที่ 3 กองพลทหารราบที่ 3 นะครับนำเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่มาติดตั้งบริเวณริมน้ำลำตะคองนะฮะแล้วก็ทำการสูบน้ำออกตลอด 24 ชั่วโมงนะครับวางกระสอบทรายป้องกันน้ำท่วมตามจุดต่างๆของโรงพยาบาลโดยวันนี้นำกระสอบทรายไปกั้นไว้ที่บริเวณโรงอาหาร 2 ชั้นนะครับเนื่องจากว่าเป็นจุดที่ลุ่มต่ำแล้วก็อยู่ติดกับลำน้ำลำตะคองเลยนอกจากนี้นะครับ ในบริเวณประตูทางเข้าโรงเก็บศพทางด้านหลังโรงพยาบาลนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้นำกระสอบทรายมาปิดทางเข้าเพื่อป้องกันน้ำท่วมอีกจุดหนึ่งด้วยนะครับโดยเปิดช่องไว้เพียงเล็กน้อยเพื่อให้รถเข็นศพ สามารถเข็นศพออกไปส่งที่รถตู้รับศพได้นะครับ ซึ่งช่วงเช้านี้ก็พบว่ามีญาติผู้เสียชีวิตเดินทางมารับศพอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าการนำศพขึ้นรถตู้เนี่ยตอนนี้ทำได้ด้วยความยากลำบากมากนะคุณผู้ชม น้ำท่วมนี่เดือดร้อนไปถึงผู้ที่วายชนไปแล้วด้วยนะครับไม่ใช่ว่าคนเป็นเท่านั้น คนตายไปแล้วก็ต้องเดือดร้อนกับน้ำด้วยนะครับ ทั้งนี้นะครับบอกว่าพื้นที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา อยู่ติดกับลำน้ำลำตะคอง ในช่วงฤดูฝนครับมักจะมีน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่เนี่ยบ่อยครั้ง โรงพยาบาลนะครับเคยถูกน้ำท่วมหนักสุดเมื่อปี 53 ขณะนี้นะครับในปีนี้นะครับทางจังหวัดโคราชเนี่ยก็ได้มีการตั้งวอลลุ่มเตรียมความพร้อม รับมือน้ำท่วมโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ